สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอนะครับใน episode เรื่องของอาณาจักร fungi นะครับอาณาจักร fungi หรือพวกเราก็มักจะเรียกกันว่าเขาเป็นพวกเห็ดรานั่นเองนะครับในวิดีโอนี้ครูก็จะพาพวกเราไปดูนะครับว่าอาณาจักร fungi หรือว่าพวกเห็ดราเนี่ยนะครับเขามีลักษณะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปเริ่มกันเลยดีกว่า สำหรับลักษณะทั่วไปของ fungi อย่างแรกเลยก็คือเป็นพวก eukaryotic cell นะครับ ส่วนใหญ่ก็มีทั้งพวกที่มีการดำรงชีวิตเป็นเซลล์เดียว แล้วก็มีหลายเซลล์เนาะ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นหลายเซลล์ในที่นี้ก็ยังบอกได้ว่า fungi ยังไม่มีการสร้างเนื้อเยื่อนะครับ สิ่งสำคัญเลยคืออันที่ 3 เห็นไหมครูทำเป็นตัวสีชมพูไว้เลย อันนี้คือ chitinous cell wall นะครับ หรือว่าการมีผนังเซลล์เป็นไคตินนั่นเองนะครับ fungi ทุกชนิดเนี่ยเป็น heterotroph ก็คือเป็นพวกที่สร้างอาหารเองไม่ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีการดำรงชีวิตได้หลากหลายนะครับ เช่นการเป็น saprophyte หรือก็คือพวกที่เป็นผู้ย่อยสลายนะครับ แล้วก็การเป็น parasite ก็คือ ดำรงชีวิตแบบภาวะปรสิตอยู่ในสิ่งมีชีวิตอื่นนั่นเองนะครับ สำหรับ fungi เนี่ยลักษณะเด่นๆของเขาเลย โดยเฉพาะใน fungi ที่มีลักษณะเป็น multicellular หรือว่าเป็นหลายเซลล์เนี่ยนะครับเขาจะมีการสร้างเอาเซลล์ของเขาเนี่ยมาต่อกันเป็นเส้นใยยาวๆนะครับ ซึ่งเราเรียกเส้นใยของเห็ดราเนี่ยว่าไฮฟานั่นเองนะครับครูเขียนไว้ให้ตรงนี้แล้วคือไฮฟานะครับ ถ้าเป็นไฮฟาหลายหลายอันก็จะเรียกว่า hyphae นะครับ โดยจากภาพเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่าไฮฟาซ้ายขวาเนี่ยมันไม่เหมือนกันถูกไหมถ้าเป็นไฮฟาอันซ้ายมือเขาจะมีคำว่า septum คำนี้จะแปลว่าผนังกั้นนะครับ หมายความว่าเป็นตัวเส้นใยไฮฟาที่มีเยื่อกั้น หรือว่ามีผนังกั้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพวก septate hyphae แต่ว่าในราหลาย ๆ ชนิดเนี่ยก็จะมีไฮฟาที่ไม่ได้มีเยื่อกั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบภาพขวามือเนาะ ก็จะเรียกเขาว่า coenocytic hyphae นะครับ หรืออาจจะเรียกให้ง่ายกว่านั้นก็คือเรียกว่า non septate hyphae นั่นเอง ก็คือเติมคำว่า non เข้าไปหน้าคำว่า septate นะครับ คราวนี้ถ้าไฮฟามารวมกันเยอะๆ ก็จะเรียกว่าไมซิเลียมนะครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อนของเส้นใยใหญ่ๆเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นไมซิเลียมนะครับ หรือพหูพจน์ก็จะเรียกว่า mycelia นะครับ ทีนี้ไมซิเลียมเนี่ยนะครับก็จะมีไมซิเลียมบางส่วนที่ถูกนำมาใช้ในทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์นะครับไมซิเลียมที่นำมาใช้ในการสร้างส่วนที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์หรือว่าใช้ในการสร้างสปอร์สำหรับสืบพันธุ์เนี่ยก็จะเรียกว่า fruiting body นะครับซึ่ง fruiting body เนี่ยโครงสร้างเราจะเห็นเป็นชัดๆเลยเป็นเหมือนดอกเห็ดเลยนะครับเป็นเหมือนกับดอกเห็ดที่โผล่ขึ้นมาพ้นจากดินนะครับเราก็จะสังเกตได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับ fruiting body ของรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจากภาพนี้ลองดูนะครับในโครงสร้างที่ชี้อยู่ทางซ้ายมือก็จะชี้ไปที่ตัวเส้นใยของราเราก็จะเรียกว่าไฮฟาหรือว่าตรงนี้เขาชี้2ที่ก็เรียก hyphae นะครับกลุ่มของ hyphae เยอะๆเลยเป็นเส้นใยเยอะๆตรงนี้ก็จะเรียกว่าไมซีเลียมนะครับถ้ามีหลายๆกองก็เรียก mycelia นะครับและสุดท้ายดอกเห็ดที่เราเห็นในภาพด้านบนตรงนี้นะครับมันก็เป็นส่วนของไมซีเลียมที่รวมกันเยอะๆจนกลายเป็นดอกเห็ดนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นโครงสร้างของ fruiting body นะครับตัวนี้ก็จะเป็น fruiting body นะครับ นะครับคราวนี้เรามาดูเส้นใยอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นไฮฟากลุ่มพิเศษที่เรียกกันว่า haustoria นะครับหรือเรียกว่า haustorium ถ้าเป็นอันเดียวเนาะเป็นเอกพจน์เนี่ยจะใช้ haustorium นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเส้นใยที่ทำหน้าที่เป็น parasite นะครับคือเข้าไปแย่งอาหารในเซลล์ของพืชนะครับถ้าสมมุติมันเป็นเส้นใยที่เข้าไปเฉยๆเราก็เรียกไฮฟาตามปกติ นะแต่ถ้าอย่างกรณีนี้มันเข้าไปแล้วมันไปแย่งสารอาหารไปแย่งนู่นแย่งนี่จากเซลล์พืชอันนี้ก็จะเป็นภาวะปรสิตนะครับเราก็จะเรียกเส้นใยเนี่ยว่า haustorium นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวงจรชีวิตของ fungi นะครับก็เราก็จะเห็นว่า fungi เนี่ยจะมีการสืบพันธุ์ทั้งในส่วนของ sexual reproduction นะครับแล้วก็ asexual reproduction นะครับคือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนาะ sexual แล้วก็การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศก็คือ asexual นะครับทีนี้ถ้าเป็น asexual ก็ง่ายมากเลยก็คือตัว mycelium หรือว่าเส้นใยเนี่ยก็จะมีการสร้างโครงสร้างที่เราเรียกกันว่า spore นะครับ spore producing structure นะครับส่วนที่ใช้ในการสร้างสปอร์ตัวนี้จะมีคำเฉพาะที่เอาไว้เรียกก็คือเรียกว่าเป็น sporangium นะครับก็เรียกเป็น sporangium เนาะซึ่ง sporangium ก็แปลว่าส่วนที่ใช้ในการสร้างสปอร์นะครับแต่ถ้าสมมุติมันเป็นกรณีที่ sporangium มารวมกันเป็นโครงสร้างใหญ่ๆเป็นดอกเห็ดเห็นได้ชัดเจนอย่างเงี้ยก็จะค่อยเรียกมันว่า fruiting body นะครับเพราะฉะนั้น ในราบางชนิดก็อาจจะไม่ได้มี fruiting body เนาะถ้าเราไม่ได้สังเกตเห็นส่วนของดอกเห็ดหรือว่าอะไรพวกนั้นนะครับ sporangium ก็สร้างสปอร์เนาะสปอร์ก็ไป germination ก็คือไปงอกนะครับแล้วก็โตเป็นไมซีเลียมตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ยง่ายมากเลยนี่คือการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศนะครับส่วนถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยมันจะต้องอาศัยรา2เส้นใยนะครับที่ไม่ได้อยู่ในเส้นใยเดียวกันนะครับโดย เส้นใยรา2เส้นเนี่ยก็จะต้องมาเกิดกระบวนการ plasmogamy นะครับคำนี้ก็คือ fusion of cytoplasm คือเขาจะนำไซโตพลาซึมมาเชื่อมรวมกันนะครับจากนั้นพอเชื่อมกลายเป็นเซลล์เดียวกันและตอนนี้ไซโตพลาซึมใช้ร่วมกันแต่ว่านิวเคลียสยังแยกกันเพราะฉะนั้น step ถัดมาก็จะเป็น step ที่เรียกว่า karyogamy นะครับก็จะเป็น fusion of nuclei ในที่นี้ก็คือการรวมนิวเคลียสนะครับก็ได้มาเป็นไซโกตนะครับจากนั้นไซโกตก็ไปเกิดการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับก็จะได้เป็นสปอร์ขึ้นมาซึ่งสปอร์ที่เกิดจากไซโกตตรงนี้นะครับสปอร์ที่เกิดจากกระบวนการทั้ง plasmogamy karyogamy พวกนี้มันเกิดภายใต้การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเราก็จะเรียกสปอร์ตัวนี้ว่ามันเป็นพวก sexual spore นะครับ ในขณะที่สปอร์ฝั่งทางซ้ายมือนั่นนะที่อยู่ๆมันก็แบ่งเซลล์ขึ้นมาเนาะสร้างจาก sporangium ขึ้นมาเองตรงนี้อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพวก asexual spore นะครับ โดย sexual spore ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันก็จะมีชื่อเรียกที่ค่อนข้างเฉพาะนะครับตามแต่ไฟลัมของรานะครับราอยู่ไฟลัมอะไรนะครับ sexual spore ก็จะเรียกตามชื่อของไฟลัมนั้นๆนะครับและแน่นอนว่า sexual spore ก็สามารถไป germination ก็ไปงอกขึ้นมาเป็นไมซีเลียมตัวใหม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ข้อสังเกตก็คือในราไม่ว่าจะเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือว่าไม่อาศัยเพศก็ตามเนี่ยนะครับมันก็จะต้องใช้สปอร์ในการสืบพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือวงจรชีวิตของ fungi นะครับ เราสามารถจำแนกประเภทของ fungi ออกเป็น4ไฟลัมด้วยกันนะครับและชื่อไฟลัมทั้ง4ตรงนี้นักเรียนต้องจำนะครับโดยทั้ง4ไฟลัมของ fungi เนี่ยจะลงท้ายด้วยคำว่า mycota หมดเลยนะครับ myco myco คำนี้แปลว่า fungi แปลว่าเกี่ยวข้องกับรานะครับเพราะฉะนั้นเจอคำว่า myco myces อะไรพวกนี้ก็ให้รู้ว่าเกี่ยวข้องกับรานะครับก็จะมี4ไฟลัมนะครับก็จะมี Chytridiomycota นะครับ Zygomycota Ascomycota แล้วก็ Basidiomycota นะครับโดยเกณฑ์ที่เราใช้ในการจำแนกนะครับลองดูนะครับสำหรับเกณฑ์ที่1เนี่ยเราจะใช้การจำแนกก็คือเป็นเรื่องของ การมี non-flagellate นะครับ การมี non-flagellate gamete นะครับก็คือการมีเซลล์สืบพันธุ์ที่ไม่มี flagellum นะครับเพราะฉะนั้นมีเพียงแค่รากลุ่มเดียว fungi กลุ่มเดียวที่จะยังมีเซลล์สืบพันธุ์ที่มี flagellum นั่นก็คือกลุ่มไฟลัมแรกคือ Chytridiomycota นะครับ ที่เหลืออีก3ไฟลัมจะไม่มีเลยนะครับคราวนี้เกณฑ์ถัดมานะครับเกณฑ์ที่ใช้จำแนก Zygomycota ออกมาจาก Asco และ Basidio นะครับก็คือเรื่องของ septate hyphae นะครับจำคำนี้ได้ไหมเมื่อกี้เพิ่งพูดไปตอนแรกเลยนะครับเส้นใยที่มีผนังกั้นนะครับเพราะฉะนั้นใน Zygomycota เนี่ยเส้นใยเขาจะเป็น non septate นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า coenocytic ก็คือไฮฟาที่ไม่มีผนังกั้นในขณะที่ไฮฟาของ Asco แล้วก็ Basidiomycota เนี่ยก็จะมี septate hyphae เป็นที่เรียบร้อยนะครับส่วนอีก2ไฟลัมที่เหลือเนี่ยก็จะจำแนกเขาโดยใช้ชนิดของ sexual spore ในการจำแนกนะครับโดย sexual spore ของ Ascomycota ก็จะเรียกว่า Ascospore นะครับแล้วก็ถ้าเป็น sexual spore ของ Basidiomycota ก็จะเรียกว่า Basidiospore นะครับนี่ก็คือเกณฑ์ที่เราใช้ในการจำแนก fungi ทั้ง4ไฟลัมนี้นะครับ คราวนี้เรามาลองดู character สำคัญสำคัญของราแต่ละไฟลัมกันนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นกลุ่ม Chytridiomycota เนี่ยมันก็จะเป็นราที่อยู่ในน้ำนะครับโดยกลุ่มนี้อย่างที่บอกก็คือเซลล์สืบพันธุ์หรือว่าสปอร์ของเขาก็ยังคงมี flagellum อยู่นะครับภาพนี้ก็คือไมซีเลียมของ Chytridiomycota นะครับแล้วก็กลมๆข้างบนเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ sporangium นะครับดังนั้นภายใน sporangium ก็จะมีการสร้างสปอร์นะครับโดยสปอร์ที่ Chytridiomycota สร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะเรียกว่า zoospore นะครับ zoo จริงๆรากศัพท์แปลว่าเคลื่อนที่ได้เนาะที่เราบอกว่ามันเคลื่อนที่ได้เพราะนี่ไงครับมันมี flagellum นะครับทีนี้พอมันมี flagellum เนี่ยสปอร์ก็เลยเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นสปอร์ตัวที่พบในไฟลัมเดียวก็คือ Chytridiomycota นะครับเป็นสปอร์ที่เคลื่อนที่ได้เองว่ายน้ำได้ด้วยเพราะฉะนั้นรากลุ่มนี้ก็จะดำรงชีวิตอยู่ในน้ำนะครับนี่ก็คือพวก chytrid นะครับหรือที่เราเรียกชื่อไฟลัมว่า Chytridiomycota นะครับสำหรับไฟลัมนี้นะครับพวก chytrid เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีการดำรงชีวิตที่เป็นภาวะปรสิตได้นะครับอย่างเช่นการเป็นปรสิตในกลุ่มของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับอย่างภาพนี้ก็เป็นปรสิตในกบเนาะทำให้เกิดเคยเกิดการระบาดในกบแล้วก็ทำให้กบเกิดการเสียชีวิตเกิดการตายเยอะมากนะครับนี่ก็คือตัวอย่างของพวก chytrid นะครับ ไฟลัมต่อมานะครับก็จะเป็นไฟลัม Zygomycota นะครับในไฟลัม Zygomycota เนี่ยนะครับจะเป็นราที่พวกเราน่าจะคุ้นเคยมากที่สุดเพราะมันคือราขนมปังนะครับราที่อยู่ในขนมปังเนี่ยก็เรียกกันว่าพวก Rhizopus หรือว่าราดำนะครับจากภาพนี้นักเรียนก็จะเห็นเลยว่าพวก Rhizopus เนี่ยหรือว่าราดำเนี่ยมันก็มีวงจรชีวิตทั้งส่วนที่เป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับแล้วก็ส่วนที่ไม่อาศัยเพศนะครับอันนี้เป็นราที่เจอได้บ่อยๆในขนมปังที่หมดอายุนั่นเองนะครับ โดยก็ตามชื่อเนาะถ้าเป็น Zygomycota เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการสร้าง sexual spore นะครับที่เรียกกันว่า zygospore เนาะเพราะฉะนั้นจากภาพตรงวงจรด้านล่างตรงเนี้ยอันนี้ก็คือเป็น sexual reproduction ของเขาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะมีโครงสร้างที่เอาไว้สร้าง sexual spore คือตรงนี้นะครับดังนั้นสปอร์ตัวนี้ก็เรียกกันว่า zygospore นะครับเพราะมันคือสปอร์ที่เกิดจากการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนะครับของราในไฟลัม Zygomycota นะครับแล้วก็เรียกส่วนที่สร้าง zygospore เนี่ยว่า zygosporangium นั่นเองนะครับนี่ก็คือ Rhizopus เนาะตัวอย่างของราดำนะครับนะราดำที่เจอบนขนมปังนั่นเองนะครับ โอเคนะลักษณะนี้ก็เห็นว่าเป็นเนี่ย sporangium ของเขานะครับก็ทำหน้าที่กระจายสปอร์ไปบนขนมปังนะครับขึ้นตามพื้นผิวต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือ Zygomycota นะครับ ไฟลัมถัดมาก็จะเป็น Ascomycota เนาะตัวนี้หลากหลายมากๆแล้วก็จะเริ่มเป็นกลุ่มที่ไฮฟามีผนังกั้นนะครับเรียกว่าเป็น septate hyphae นะครับ ลักษณะสำคัญของ Ascomycota ก็คือมีการสร้างสปอร์อาศัยเพศที่เรียกว่า ascospore นะครับโดย ascospore ของเขาเนี่ยนะครับจะสร้างอยู่ภายในถุงที่เราเรียกกันว่า ascus นะครับ เนี่ยถุงตรงนี้ก็เรียกว่า ascus แล้ว ascus จะถูกล้อมรอบด้วยโครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายๆว่าจะเป็นดอกเห็ดเนาะอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็น fruiting body ได้แหละนะครับ fruiting body ของ Ascomycota ก็จะเรียกว่าเป็น ascocarp นะครับก็จะเรียกว่าเป็น ascocarp นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะภาพขวามือก็เป็นภาพจากกล้องจุลทรรศน์นะครับพวกเราก็จะเห็นว่าเนี่ยมีสีแดงๆก็คือ ascospore อยู่ด้านในนะครับถุงแต่ละถุงตรงนี้ก็เรียกว่า ascus นะครับแล้วก็ไอถุงทั้งหมดตรงเนี้ยนะครับก็จะเรียกว่าเป็น ascocarp นั่นเองนะครับ Ascomycota มีกลุ่มที่หลากหลาย เป็นกลุ่มที่มีความหลากหลายมากๆนะครับ ก็จะมีตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น fungi เซลล์เดียวนะครับ ซึ่งก็มีไม่เยอะนะ fungi เซลล์เดียวเนี่ย แต่ก็มี fungi เซลล์เดียวกลุ่มหนึ่งที่มาอยู่ในไฟลัมนี้ก็คือตัวนี้ครับ Saccharomyces cerevisiae ทุกคนจะรู้จักตัวนี้ในชื่อของยีสต์นั่นเองนะครับ ทุกคนจะรู้จักมันในชื่อของยีสต์นะครับ หรืออย่างตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มของเห็ดบางชนิดเท่านั้นที่จะมาอยู่ใน Ascomycota นะครับ อย่างเช่นซ้ายมือก็เห็ดถ้วยนะครับ ขวามือด้านบนเขาเรียกว่าเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ อันนี้ทรัฟเฟิลเนาะ แล้วก็อันที่เป็นขวามือด้านล่างก็จะเป็นเห็ด morel นะครับนะเห็ด morel อันนี้ก็จะเป็นเห็ด 3 ตัวที่อยู่ในไฟลัมนี้นะครับทำไมต้องย้ำตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเห็ดส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในไฟลัมสุดท้ายก็คือ Basidiomycota นะครับ อันนี้ก็เป็นเชื้อราทั่วๆไปที่อยู่ในไฟลัมนี้เนาะอย่างเช่น Neurospora นะครับหรือว่า Aspergillus อะไรเงี้ยก็เป็นราที่เราเจอได้ตามพื้นผิวที่มีความชื้นๆทั่วๆไปนะครับสองตัวนี้ มาถึงไฟลัมสุดท้ายนะครับ Basidiomycota นะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็น septate hyphae แน่นอนนะครับแล้วก็ fungi ในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็นำมารับประทานได้นะครับสำหรับโครงสร้างของเขาก็จะมีส่วนที่เอาไว้สร้างสปอร์ใส่เพศเนาะสปอร์ใส่เพศก็เรียกตามชื่อไฟลัมเรียกว่า basidiospore นะครับโดย basidiospore ก็จะสร้างอยู่บนฐานที่ชื่อว่า basidium นะครับเพราะฉะนั้นภาพซ้ายมือตัวนี้เป็นดอกเห็ดนะครับถ้าเราพลิกด้านบนของดอกเห็ดขึ้นมาดูเราจะเห็นเป็นเส้นๆตรงเนี้ย อันนี้จะเรียกว่า gills นะครับอันนี้จะเรียกว่า gills เนาะโดยที่ภายใน gills เนี่ยถ้าขยายขึ้นมาจะเจอแบบภาพขวามือตรงนี้นะครับเราจะเรียกไอ้ส่วนที่เป็นฐานตรงเนี้ยนะครับอันที่ครูทำวงๆตรงเนี้ยอันนี้เรียกว่า basidium นะครับอันนี้เรียกว่าเป็น basidium ของเขานะครับแล้วเราก็จะเรียกสปอร์ที่ถูกสร้างอยู่ข้างบน basidium ตรงเนี้ยว่า basidiospore นะครับนะ basidiospore นะครับอันนี้ก็เป็นสปอร์ที่ สปอร์ใส่เพศเนาะของไฟลัม Basidiomycota นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการสร้างก็จะสร้างอยู่บน basidium ในลักษณะนี้นี่เองนะครับ ตัวอย่างของ basidio ก็จะมีกลุ่มที่เป็น fungi เป็นราทั่วไปอย่างซ้ายมือเรียกราสนิมนะครับขวามือเรียกว่าราเขม่าเนาะซึ่งก็ต้องย้ำตัวนี้เพราะว่าส่วนใหญ่ในไฟลัมนี้มันจะเป็นเห็ดหมดเลยนะครับจะมี2ตัวนี้ที่เป็นราที่ไม่ได้มีลักษณะเป็นดอกเห็ดนะครับคราวนี้เห็ดในไฟลัมนี้มีใครบ้างก็เห็ดที่นำมารับประทานทั้งหมดนั่นแหละนะครับยกเว้นไอ้ตัวที่อยู่ใน Asco เมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้ใน Asco มีเห็ดถ้วยเห็ดทรัฟเฟิลเห็ด morel พวกนั้นนะไปเป็น Ascomycota แต่ในกลุ่มนี้ก็อาจจะรู้จักเห็ดเข็มทองเห็ดนางฟ้าเห็ดหอมเห็ดหลิงจือเห็ดยามามูชิตาเกะอะไรเยอะแยะมากมายนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นเห็ดที่เรานำมารับประทานเนาะแต่ก็อาจจะมีเห็ดที่รับประทานไม่ได้เนาะหรือว่าเห็ดที่มีสารบางอย่างอย่างเช่นตัวซ้ายมือเขาเรียกเห็ดขี้ควายนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เรียกว่าเป็นสารเสพติดตัวหนึ่งนะครับนะก็ทำให้เกิดอาการหลอนๆอะไรนิดนึงเนาะส่วนขวามือก็จะเป็นเห็ดที่มีพิษรุนแรงนะครับอแมนิต้าเนาะก็ถ้าไปกินเห็ดตัวขวามือนี้ก็เราก็อาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับ หรืออาจจะไปเจอ basidio ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะครับก็เรียกว่าพวก puff ball อะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของเห็ดขอโทษของ fungi ทั้ง4ไฟลัมนะครับก็บางตัวทุกคนอาจจะเคยเห็นในชีวิตประจำวันวันนี้ก็มาได้ทำความรู้จักกับมันมากขึ้นนะครับคราวนี้มาลองดูนะครับ another fungi นะครับ fungi กลุ่มอื่นๆนะครับ fungi กลุ่มอื่นๆที่ จริงๆถามว่าอื่นๆในที่นี้ก็คืออยู่ใน4ไฟลัมนั้นนั่นแหละนะครับแต่ว่าครูแยกออกมาเพราะว่ามันมีความสำคัญบางอย่างนะครับอย่างเช่นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้คือ lichens นะครับทุกคนน่าจะเคยได้ยินคำนี้กันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ lichens จริงๆก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรากับสาหร่ายนะครับซึ่งเป็นความสัมพันธ์ในภาวะพึ่งพาเนาะโดยราเนี่ยก็จะช่วยให้พวกแร่ธาตุอะไรต่างๆกับสาหร่ายแล้วก็สาหร่ายก็จะด้วยความเป็นสาหร่ายใช่ไหมมันก็สังเคราะห์ด้วยแสงได้มันก็ให้อาหารกับราได้ด้วยนะครับ ซึ่งไลเคนเนี่ยก็มักจะขึ้นอยู่ตามพื้นผิวนะขึ้นตามก้อนหินบนลำต้นเปลือกไม้ขอนไม้อะไรพวกนี้ก็จะเจอไลเคนได้นะครับแต่ก็จะชอบอยู่ในที่ที่ชื้นๆเนาะก็มีหลายแบบเนาะอย่างเช่นแบบเป็นเหมือนกิ่งก้านอะไรแบบนี้ก็มีนะครับอย่างภาพซ้ายมืออันนี้เป็นกิ่งๆแบบนี้เลยนะครับหรือส่วนใหญ่ที่เราเจอบ่อยๆก็จะเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับติดไปกับพื้นผิวเลยเนาะแล้วก็อาจจะมีลักษณะคล้ายๆแผ่นใบอะไรอย่างเงี้ยก็เจอได้นะครับพวกนี้เนาะนี่คือไลเคนส์นะครับ ราส่วนใหญ่ที่อยู่ในไลเคนก็จะเป็นราในไฟลัม Ascomycota นะครับสาหร่ายก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซโนแบคทีเรียนะครับนะ เนี่ยลักษณะก็เป็นเงี้ยจะมีเส้นใยของราแล้วก็จะมี layer ชั้นของสาหร่ายอยู่ข้างใต้นะครับนะมันก็คือราต้องอยู่ข้างนอกเพราะว่ารามันต้องกระจายสปอร์นะครับส่วนสาหร่ายก็คือถึงแม้ว่ามันจะอยู่ด้านใต้ของเส้นใยราอย่างเงี้ยแต่เส้นใยราก็ไม่ได้บังแสงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นสาหร่ายก็ยังสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้อยู่นะครับ อันนี้ราอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่าไมคอไรซานะครับไมคอแปลว่าราไรซาแปลว่ารากพืชนะครับเพราะฉะนั้นเป็นราที่อาศัยอยู่ในรากพืชเนาะก็เป็นภาวะพึ่งพาเช่นกันเพราะว่าราตัวเนี้ย เส้นใยที่มันเข้าไปในตัวพืชไม่ได้ไปเป็นปรสิตนะครับแต่ว่าเข้าไปเป็นลักษณะของช่วยพืชในการดูดซึมแร่ธาตุจากดินนะครับเพราะนั้นก็ win-win เนาะได้ประโยชน์ทั้งคู่นะครับ หรืออย่างตัวนี้ก็จะเป็นราที่เขานำมาใช้ผลิตนะครับเพนิซิลินนะครับเพนิซิลินเป็นตัวยาปฏิชีวนะตัวแรกของโลกเนาะซึ่งเขาบอกว่ามันก็สร้างจากราที่ชื่อว่าเพนิซิเลียมเนี่ยแหละนะครับพอเกิดอันเนี้ยเพนิซิเลียมใช่ไหมพอเกิดการสร้างเพนิซิลินขึ้นก็ปรากฏว่าแบคทีเรียรอบๆไม่สามารถเจริญได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ ราที่นำมาใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์นะครับก็คือเอาไว้ในการผลิตเพนิซิลินเนาะจริงๆเพนิซิเลียมก็อยู่ในไฟลัม Ascomycota นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็จะเป็นราที่ นำมาใช้ประโยชน์ด้านต่างๆหรือก็เป็นราที่เราเจอได้ในระบบนิเวศทั่วไปนะครับ โอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ ตัวอย่างแล้วก็ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใน Kingdom Fungi นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามเข้ามาได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ครูก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ